ช่วงนี้ไทเลอร์ดูนอยๆ ไม่ค่อยมีความสุขเพราะว่าออกไปไหนไม่ค่อยได้ ก็เพราะว่าเมื่อ 10 กว่าวันที่แล้วไทเลอร์ไปขึ้นชกมวยมาครั้งแรกค่ะ ถึงแม้ว่าจะชนะแต่ตัวเองก็เจ็บตัวไม่ใช่น้อย ตรวจสอบดูก็ปรากฏว่าข้อเท้าร้าวตามคาดนะคะ เพราะว่าตอนที่ไทเลอร์เตะคู่ชกเนี่ยเขาเอาเข่าบล็อกได้พอดีเป๊ะเลย ผ่านมาหลายวันไทเลอร์ก็ยังเดินไม่ค่อยได้ค่ะ กิ๊กก็เลยออกมาซื้อวัตถุดิบไปทำอาหารอร่อยๆให้ไทเลอร์กินสักหน่อย เวลาไม่ค่อยสบายแบบนี้กิ๊กเดาว่าไทเลอร์ก็คงจะคิดถึงพ่อแม่คิดถึงอาหารที่บ้านเกิด กิ๊กก็นึกหาเมนูที่เป็นเมนู comfort food ที่แม่ไทเลอร์ชอบทำให้กิน วันนี้ก็เลยจะมาทำเมนู Chicken Alfredo ค่ะ เป็นเมนูพาสต้าในครีมซอสที่มีไก่ย่างด้วย ไทเลอร์บอกว่าเมนูนี้เด็กๆอเมริกันหลายคนคุ้นเคยกันดีค่ะ เพราะถ้าไม่ได้กินที่บ้านก็จะชอบสั่งทานกันที่ร้านอาหารแฟรนไชส์ชื่อดัง Olive Garden ก่อนอื่นกิ๊กก็จะหมักอกไก่ด้วยเกลือพริกไทย ผงกระเทียมแล้วก็ผงปาปริก้าค่ะ หมักไก่ให้ทั่วถึงทั้งสองด้าน จากนั้นก็เอาไปพักไว้ก่อน ต่อไปกิ๊กก็จะไปต้มเส้นพาสต้า ตั้งหม้อน้ำใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เอาพาสต้าลงไปต้มไว้เลยสักประมาณ 7-8 นาที เมื่อเช้านี้กิ๊กไปส่งน้องสาวที่โรงเรียน เสร็จแล้วก็ขับรถไปซื้อวัตถุดิบที่โลตัสใกล้ๆโรงเรียนเลยค่ะ ก็มีวัตถุดิบที่พอจะทำเมนูนี้ได้อยู่พอดี ระหว่างที่กำลังต้มเส้นพาสต้ากิ๊กก็จะเอาไก่ลงมาย่างในกระทะค่ะ กิ๊กใส่น้ำมันลงไปนิดนึง เวลาย่างจะได้สุกทั่วถึงเร็ว นอกจากวันนี้กิ๊กจะทำ Chicken Alfredo แล้วกิ๊กก็จะต้องทำเมนูอาหารอีสานให้พ่อกับแม่กิ๊กด้วย เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ปลื้มเมนูนี้กันสักเท่าไหร่ ก็ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าถ้าใครไม่ชินเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันเลี่ยนไปหน่อย แต่ว่ากิ๊กก็ได้กินบ่อยจนรู้สึกชอบขึ้นมาแล้วค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่แม่ไทเลอร์ทำให้กินเนี่ยอร่อยมากๆเลย ระหว่างที่ย่างไก่กิ๊กก็จะคอยระวังไม่ให้ผงกระเทียมกับผงปาปริก้าไหม้ด้วยค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะติดรสขมมาด้วย ได้ที่แล้วก็ตักออกมาพักไว้ ต่อไปกิ๊กจะทำซอสอัลเฟรโดในกระทะที่ใช้ย่างไก่นี้เลย อันดับแรกกิ๊กก็จะเอาเนยลงไปผัดในกระทะให้หอมค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับแล้วก็หอมใหญ่ที่สับเอาไว้ ผัดจนกว่าหอมใหญ่กับกระเทียมจะสุกค่ะ สังเกตดูว่าหอมใหญ่จะดูใสขึ้น ใส่น้ำซุปไก่ลงไปแล้วก็ตามด้วย heavy whipping cream ค่ะ กิ๊กช้อนน้ำมันออกหน่อยนะคะ เพราะว่ากิ๊กลืมเอาน้ำมันตอนที่ทอดไก่ออกไปด้วย ต่อไปกิ๊กก็จะเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป เพื่อให้ซอสอัลเฟรโดของเรามีความเข้มข้นค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ปล่อยให้แป้งเริ่มสุกค่ะ สังเกตดูว่ามันจะเริ่มข้นขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็จะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็ออริกาโนเพิ่มความหอม เพื่อความกลมกล่อมก็จะต้องมีชีสพาร์เมซานด้วยค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่ากิ๊กกับไทเลอร์ชอบมาก แค่นี้ก็ได้ซอสอัลเฟรโดแบบง่ายๆแล้วค่ะ อันนี้เป็นสูตรที่ทำกินที่บ้านประจำเลย ปิดไฟแล้วก็เติมเส้นพาสต้าที่ต้มเอาไว้ได้เลยค่ะ ส่วนไก่ที่ย่างเอาไว้เนี่ยก็เอาไปหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ขั้นตอนที่เอาเส้นไปคลุกกับซอสเนี่ยเป็นขั้นตอนที่กิ๊กชอบมากที่สุดเลยค่ะ มันดูน่ากินมากเลย ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหารกิ๊กก็จะใส่บรอกโคลีที่ลวกเอาไว้ลงไปด้วย สุดท้ายก็เอาเนื้อไก่ย่างลงไปโปะเยอะๆเลยค่ะ ทำกินเองจะใส่เยอะแค่ไหนก็ได้ ทำ Chicken Alfredo วันนี้กิ๊กยังไม่ได้บอกไทเลอร์นะคะ เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ เพียงแค่นี้ก็ยังไม่พอหลังจากที่ตักเสิร์ฟใส่จานแล้วกิ๊กก็เอาไก่ลงไปโปะแล้วก็โรยด้วยชีสพาร์เมซานเพิ่มเข้าไปอีก
Ooh, that smells good.
Mmm, creamy. Ooh, where did you get the noodle?
From Lotus.
Wow.
Figured to make you some American food because you probably miss it by now.
I do miss it. Thank you so much, baby.
It's chicken Alfredo.
Yummy. This is good. It's creamy. And I can eat this because I'm at 71 kilo. A new low. Mmm. So good. This is kind of healthy. Chicken breast and broccoli. Yummy. How do you get the flavor? Where do you get it from?
Got the ingredients from Lotus. Seasoning and then heavy cream, butter.
Wow. When?
This morning.
What? Surprise, surprise, huh? This is better than Olive Garden, so. Kik's Kitchen. Chicken Alfredo every day. ตอนนี้ I เดินไม่ได้ เพราะว่า I ชกมวย10วัน และไปต่อยมวยครับอยู่บ้านเชียงจังหวัดอุดรครับ I เตะใช่ไหมเตะคนปลัก and my ankle on my foot right here hit their knee. Broken. A little bit, just a little bit. We call fracture. So my legs swell and it hurts really bad. So creamy. That flavor is so yummy. You just make that with butter?
Mm-mm.
Milk?
You grill the chicken, you marinate the chicken with garlic powder, salt, pepper, paprika. Remove the chicken and put butter in the pan. Chicken stock, put cream, the whipped cream that's not whipped, and then put seasoning in again, Parmesan, all-purpose flour.
It's good.
Yum, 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 yum. คนไทย อันนี้อร่อย แต่อันนี้ครีมมี่ครับ <laughs> คิดว่า 50% คนไทยไม่ชอบ 50% จะชอบ ครีมมี่ไม่เผ็ด ไม่ขม ไม่เค็ม But it's yummy. Thank you so much, baby.
You're welcome.
ขอบคุณครับ เมียผมทำอาหาร number one ครับ <laughs> I am lucky. How do you say lucky? เป็นโชค
โชคดี
เป็นโชคดี ไทเลอร์เป็นโชคดี ทุกคน ขอบคุณมากมาดูคลิปครับ โชคดี สวัสดีครับ จะเจอกันนะครับผม